เคยไหมครับใช้จอ OLED เล็กๆ แบบเนี้ยแล้วมีปัญหาแสดงผลข้อมูลไม่พอนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแสดงวิธีการใช้จอ OLED 1.3 นิ้วตัวนี้นะครับเล็กๆเนี่ยให้แสดงผลข้อมูลได้ 4 หน้านะครับ เมื่อสักครู่ก็เป็นหน้าที่1นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่2นะครับจะแสดงข้อมูลของตัวอุปกรณ์นะครับ ว่าอยู่ในโหมดไหนนะครับ Auto Manual นะครับแล้วก็หน้าที่3เนี่ยก็จะเป็นการแสดงในส่วนของ Schedule นะครับที่ตั้งเวลาให้เปิดปิดไฟนะครับว่าตั้งไว้ตอนไหนบ้างนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอที่4นะครับที่ไว้สำหรับแสดงผลข้อมูล network นะครับนี่นะครับแสดง IP ความแรงของสัญญาณนะครับเซต Google หรือยังเซต Telegram หรือยังนะครับวิธีการเนี่ยเราใช้วิธีการสลับหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถทำให้เราแสดงผลข้อมูลเนี่ยของเราที่มีเยอะๆเนี่ยได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแสดงผลทั้งหมดในหน้าเดียว เราจัดกลุ่มนะครับ แล้วก็ให้แสดงผลทีละหน้า อย่างอันนี้แสดงผลทีละหน้าทีละ10วิ10วินะครับ ข้อมูลก็ครบถ้วนแบบนี้เลย ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะครับ